MissUniverseThailand นางงามมหาสารคาม ป๊อปปี้เปิดใจเตรียมพร้อมเวทีใหญ่ MissUniverseThailand 2024 จักรวาลนางงามระดับประเทศ เป็นเวทีนางงามที่สำคัญระดับประเทศเวทีหนึ่งที่เหล่านางงามทั่วสารทิศต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเวทีแห่งนี้ และหนึ่งในสาวงามที่ได้รับเลือกนั้นก็คือป๊อปปี้ บุญยิสา MissUniverseThailand มหาสารคาม ที่ขอเป็นตัวแทนจากจังหวัดมหาสารคาม ที่จะไปชิงชัยมงกุฎนางงาม MissUniverseThailand มีการจัดงานพบปะอย่างใกล้ชิดกับสื่อมวลชน และเปิดใจถึงการเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคาม ณ โรงแรม sindhornkempinsk กรุงเทพค่ะ ภายในงานเริ่มด้วยแม่แดงฟลอริดา ผู้บริหารร้านอาหาร คนทิกิราวแอนบาร์ร้านอาหารที่โด่งดังในเมืองฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในฐานะ City Director จังหวัดมหาสารคาม ผู้เป็นโต้โผใหญ่ในการสนับสนุนวงการนางงาม ส่ง VTR มาร่วมเปิดใจในครั้งนี้ด้วย โดยมีคุณกิฟต์นิรินรดา Co-City Director เจ้าของแบรนด์และ jewelry designer ของแบรนด์อัครฝ่ายจิวเวลรี่ เจ้าของโรงแรมไดมอนด์ซิตี้และเครือธุรกิจไดมอนด์ซิตี้กรุ๊ปพร้อมด้วยบุโกะธนัทพันธ์ผู้จัดการกองนางงาม MissUniverseThailand มหาสารคาม ร่วมพูดคุยเปิดใจถึงการจับมือร่วมกันสนับสนุน MissUniverseThailand มหาสารคามในครั้งนี้ นอกจากนี้คุณอินดี้สพลเชษฐ์และคุณแองจี้เสริมสิรี ตัวแทนคุณแม่ปุ้ยแห่ง TPN รับมอบดอกไม้จากคุณกิฟต์นิรินรดา เพื่อเป็นการขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเวทีวงการขาอ่อนมาโดยตลอดค่ะ
นี้ว่าที่ไปที่มายังไง
ค่ะสำหรับนะคะทีม MUT มหาสารคามนะคะบุโกะก็รับหน้าที่เป็นผู้จัดการกองนะคะ MUT มหาสารคาม พี่กิฟเองก็เป็น co-CD นะคะ แล้วก็มีน้องป๊อปปี้นะคะเป็น Miss Universe Thailand มหาสารคามค่ะ แล้วก็โดยมี CD ใหญ่ก็คือแม่แดงฟลอริดานั่นเองค่ะใช่
แม่แดงใช่ค่ะ
ความเป็นไปเป็นมาเรามารับหน้าที่ตรงนี้ได้ยังไงพี่ปุ๊ก
โอ้หลาย ๆ คนอยากรู้มากว่าบุโกะมาได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ถูกรับจ้างมาหรือเปล่าคำถาม
<laughs> ไม่แน่นอนค่ะมาด้วยใจรัก
แต่ต้องบอกตรงๆว่าเราเองอะรู้จักกันอยู่แล้วกับพี่กิฟต์ถ้าใครทราบคือบุโกะชอบไปท่องเที่ยวทั่วโลกหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปไมอามี่ฟลอริดาบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ที่ต้องเท้าความบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยถูกรับจ้างมาหรือเปล่า อันนี้มันเป็นดราม่าที่คนพูดถึงนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องขอชี้แจงว่าตรงนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ปีนี้แม่แดงส่งบุโกะประกวด UIU ในฐานะนะคะทีมมหาสารคาม
ใช่ค่ะ
พอประกวดจบปุ๊บเราก็ต้องการหาผู้หญิงที่สวย มีความสามารถฉลาด พอที่จะไปฟาดลาตินได้ เป็นตัวแทนของมหาสารคาม เราก็เฟ้นหาว่าจะเอาใครดี ซึ่งอย่างที่บุโกะบอกค่ะบุโกะโชคดีที่ได้รู้จักป๊อปปี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ ได้คุยกับป๊อปปี้ค่ะว่าป๊อปปี้พร้อมไหมจะปิดตำนานนางรอง
อืม
พอคุยกับป๊อปปี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปคุยกับพี่กิฟต์แล้วก็แม่แดงพี่กิฟต์กับแม่แดงก็ให้โอกาสบุโกะค่ะบอกว่าพาป๊อปปี้มาสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองมาดูกันลองมาคุยกันพี่กิฟต์วันนั้นที่เราไปคุยเป็นยังไงบ้างคะ
เรามากินข้าวกัน ก็วันนั้นเราแค่ว่าพาน้องน้องบุโกะบอกว่าน้องป๊อปปี้น่ารักมากเลยอยากจะพามันมารู้จักก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเรามาทานข้าวด้วยกัน
อืม
พอแวบแรกที่เจอน้องป๊อปปี้แม่แดงกับพี่นี่คือชอบน้องเลยก็เลยเราก็เลยเริ่มเลยวันรุ่งขึ้นมาปุ๊บเราจะฟอร์มทีมมหาสารคามทันทีเลยค่ะ
ใช่พอเรามีการพูดคุยกับป๊อปปี้แล้วก็คุณแม่ของป๊อปปี้ก็เรามีความคิดเห็นเดียวกัน passion เดียวกันคือเราเองอยากจะปิดตำนานนางรองให้ป๊อปปี้
อยากจะไปจักรวาลด้วยกัน
ใช่เป็นไงครับป๊อปปี้เนี่ยถามหน่อยซิเป็นยังไงผมมาเป็น
ใช่
MUT มหาสารคามค่ะ
รู้สึกโชคดีมากต้องบอกอย่างนี้ค่ะโชคดีมากที่อย่างที่พี่บุ๊กโกะบอกที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ได้มาเจอพี่กิฟต์กับแม่แดงซึ่งเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยคือไม่ใช่แค่ทีมคือครอบครัวที่ส่งเสริมทั้งความสุขของเราเองแล้วก็อนาคตของเราความฝันของเราร่วมกันไปข้างหน้าไปด้วยกันแล้วก็ทำให้เรามั่นใจกว่าเดิมที่เราพร้อมอยู่แล้วแล้วก็พร้อมมากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมจะลุยไปจักรวาลพร้อมกันจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นมีข่าวว่ากดลงทุนกว่า10 ล้านกับการทีมนี้เลย
อู้
คือต้องบอกว่าทีมแม่แดงอะค่ะคือเราเต็มที่มากๆอย่าเรียกว่าอย่าใช้คำว่า10
10ล้าน เต็มที่ทุกอย่างใช่ค่ะ
ล้านเลยค่ะจริงๆถ้ามากกว่านี้เราก็ทำได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราทำจากทีมของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง budget เราไม่ได้ตั้งไว้ว่าจะเท่าไหร่10
ใช่ค่ะ
20อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทีมของเราทำเต็มที่ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคน
ค่ะ
support คือ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ดีที่สุดอะไรที่ทำแล้วป๊อปปี้สามารถที่จะต่อยอดได้พวกเราจะทำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงจัดเต็มขนาดนี้10 ล้าน
ใช่
ก็จัดเต็มอะค่ะใช่
จริงๆเราอาจจะไม่ได้มี budget ด้วยเราแค่อะไรที่เหมาะสมกับน้องที่สุดอะไรที่ดีที่สุดเราก็จัดให้น้องแบบนั้น
ค่ะ
เรียกว่าไม่อั้น
ค่ะ
ก็คือเราทำเต็มที่มาตลอดค่ะ
เต็มที่ค่ะ
ใช้
ใช่
ใช่เต็มที่ค่ะใช่
คำว่าเต็มที่
ป๊อปปี้พอมาเจอทีมที่แบบโอ้แข็งแกร่งขนา
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ดนี้ เราภูมิใจแค่ไหนแล้วเราพร้อมแค่ไหนกับการประกวดครั้งนี้
ภูมิใจมากแล้วก็พร้อมมากจริงๆจากเดิมที่เราก็เตรียมความพร้อมมาอยู่แล้วใช่ไหมคะพอทีมขนาดนี้ support ขนาดนี้ทุกคนค่ะมันกลายเป็นว่าเราต้องแบบ ทุ่มยิ่งกว่านี้ทั้งกายและใจเพื่อที่จะสานฝันทั้งทีมมุ่งไปด้วยกันกับแม่แดงเองด้วยซึ่งอบอุ่นใจกว่าครั้งไหนๆเลยจริงๆค่ะ
อืมพร้อมมัดใจแฟนๆนางงามหรือยังคะ
ค่ะ
พร้อมสุดๆแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆนางงามน่าจะรออะไรแบบนี้อยู่ที่ทีมและตัวนางงามเองที่แบบเต็มที่ในทุกๆอย่างทุกๆด้านค่ะ
เออ ป๊อปปี้คิดว่าอะไรในตัวที่จะสามารถมัดใจแฟนนางงามได้
คือความจริงใจแล้วกันค่ะเชื่อว่าทุกคนสวยแบบในแบบฉบับของตัวเอง
ว้าว
แต่ว่าความจริงใจที่อยากจะสื่อสารความฝันสื่อสาร message ออกไป
อืม
วอบบี้ว่าตรงนี้วอบบี้มี 100%ค่ะ
ไอ้ที่เมื่อกี้บุ๊กบอกว่าอยากปิดตำนานนางรองเนี้ยต้องปรับอะไรบ้างกับตัว
ตัวน้องป๊อปปี้
น้องเอง
เอาสำหรับตัวบุโกะเองนะคะจริงๆบุโกะอะมองว่าป๊อปปี้เป็นคนที่มีความพร้อมอยู่แล้วมี passion อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะเตรียมอะไรก็แล้วแต่ค่ะบุโกะจะเตรียมอะไรที่ดีที่สุดพี่กิฟจะเตรียมอะไรที่ดีที่สุดมันขึ้นอยู่ที่ตัวป๊อปปี้เองด้วย
ใช่ค่ะ
passion ของเราอยากจะปิดตำนานนางรองให้กับป๊อปปี้พี่กิฟเองแม่แดงเองก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปฟาดละตินไปฟาดที่เม็กซิโกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่ตัวป๊อปปี้เองว่าวันนี้ป๊อปปี้อะ
ใช่ค่ะ
จะทำได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งบุโกะเองที่มองในตัวป๊อปปี้นะ วันนี้คือเราอ่ะไม่ได้เจอกันทุกวันเพราะบุโกะเลือกที่จะแบบมองป๊อปปี้ดูทุกๆวันในการทำการบ้านเหมือน คนเขาจะเป็นคุณครูในทีมบุโกะส่วนบุโกะจะเป็น ทีมครูใหญ่ อันนี้จะเป็นเจ้าของโรงเรียนกับอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ผอ
เวลาเจ้าของโรงเรียนกับผอ.สั่งมาให้ครูใหญ่ เราก็จะมองว่านักเรียนเราคุณครูประจำชั้นทำอะไรดีบ้าง
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดอันไหนมันรู้สึกว่าเรารู้สึกมันไม่ใช่ เราก็จะเข้าไปพูดเลยแต่ป๊อปปี้อ่ะเป็นคนที่ไม่ได้อวยนะ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่รับฟัง
ก็อวย
ใช่ก็ถือว่าอวยอ่ะอวยก็ได้จ้ะหนู
ค่ะ
อวยก็ได้คือแต่มันเป็นการอวยที่ถูกต้องป๊อปปี้อ่ะเป็นคนที่รับฟัง
เออ
และบุ๊กโกะจะถามตลอดว่าป๊อปปี้ชอบอันนี้ไหม
ใช่
ถ้าป๊อปปี้ทำแล้วป๊อปปี้ชอบ แล้วมันสวยป๊อปปี้ทำเลย เอาความมั่นใจของป๊อปปี้ทีมเราอะค่ะก็ เป็นแรง support แหละแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ได้ออกมาจากป๊อปปี้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะไปประดิษฐ์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะเก็บสคริปต์ให้ป๊อปปี้ก็ได้เพราะป๊อปปี้เขาก็เป็นนักแสดงมา แต่เราเลือกที่เราจะไม่ทำเพราะเรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นตัวน้อง
ค่ะ ใช่
มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากข้างในเวลาเราจะไปฟาดลาติน
ใช่
หรือว่าเราจะไปชิงมง MUT อ่ะบุโกะอยากจะให้ป๊อปปี้เป็นป๊อปปี้
ใช่
ไม่ใช่ป๊อปปี้ไปก๊อป character คนอื่น เหมือนวันนี้ที่บุโกะบอกว่า ใช่คนแบบอยากจ้างจังเลยอะอยากได้ character เหมือนบุโกะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่บุโกะก็เป็น character ที่คล้ายกัน ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ
อะไรคะ
ถูกต้องไหมฮะ อยาก แต่ว่าอยาก character ที่คล้ายกัน มันก็ไม่ใช่เราก็เหมือนกัน
เออ
ป๊อปปี้ก็คือป๊อปปี้ป๊อปปี้จะเป็นป๊อปอัพก็ไม่ได้
ค่ะ
เออ
ป๊อปปี้จะไปคล้ายกับลาบูบูป๊อปมาร์ทก็อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ นอกจากผอกับครูใหญ่เนี่ยเชื่อมั่นในความสามารถของน้องแล้วจะต้องเข้าวัดถี่ไหมครับในการเรื่องมูใดๆ
มูไหมคะ
เออ
เพราะเราก็เป็นตัวแม่เรื่องนี้อะแม่
อ๋อ
ยังไงบ้าง
คือเชื่อไหมบุโกะอะก็ไม่ได้เชื่ออะไรเยอะ
โอ
เออ
แต่
้
กี่วัดนะ
สวดมนต์ทุกคืน
เออ
อะไรนะ10 วัดไม่พอ10มือไม่พอคือรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นสายมูนะพี่กิฟเนาะ
ค่ะ ใช่ถูก
พี่กิฟเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ใหม่มากเขาจะเป็นหัวทันสมัย แต่เราจะเป็นหัวทางแบบว่ามูเตรู
มูเตรู
พี่กิฟเขาจะพี่ไม่เข้าใจอันเนี้ยบุโกะเขาจะเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยกับแม่แดงเขาจะแบบโอ้ไอไม่รู้ว่าไอไม่เข้าใจอะไรหรอน้องบุโกะคือบอกว่าพี่ป๊อปปี้เอพี่คะมันต้องอย่างนี้
เออ
คือป๊อปปี้เขาเป็นคริสเขาทำไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ส่วนสายพุทธดิฉันเองค่ะ
เองค่ะ
รับบท
สายพุทธดิฉันรับบ
ก็ต้องเป็นนักค่ะใช่
เออ
ทสายพุทธเอง
ใช่ค่ะ
เออ
ป๊อปปี้เขาเป็นคริสเงี้ยค่ะ ดิฉันก็จะทำหน้าที่เอง ก็คือไหว้พระสวดมนต์ทำบุญมูเตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็อย่างที่บอกแหละว่า เราก็ต้องใช้หลาย ๆ ศาสตร์หลาย ๆ แบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะมันก็มีบ้าง อะไรนะ
รู้
อุดทุกรูรั่วคุยกับทุกเจ้าที่ คุยกับทุกสถานที่อะไรเงี้ยทุกศาสตร์เราคุยหมดค่ะ อีกนิดนึงคงจะต้องติดต่อน้องหญิงมาด้วย ขอบคุณนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เออ
อ่ะป๊อปปี้
อะอย่างตัวน้องอะกดดันไหมเพราะว่า หลาย ๆ คนพูดถึงและแล้วแบบผู้จัดการก็เป็นบุโกะอีก
เขาจับตามอง
ค่ะ
อืม
กดดันไหมเพราะว่าอย่าง MUT เราก็จะเห็นทุกปีก็จะมีพอใครที่ถูกพูดถึงเยอะ
ค่ะ
ๆ ก็จะแบบความคาดหวังจาก
สูงขึ้น
พี่ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาไม่เอามาเป็นกำลังใจหมดเลยค่ะไม่เอามาเป็นแรงกดดันเลยเพราะเชื่อว่าพลังงานดีๆแบบเนี้ย
อืม
energy แบบเนี้ยค่ะ
เออ
ดึงเข้ามาแล้วก็เอามาเป็นกำลังใจจะได้ส่งออกไปได้เยอะๆค่ะ
ถามตรงๆนะวันนี้กลัวใครบ้างที่คู่
เออ
อ๋อมีไหม
แข่งกำลังจะเข้าประกวดในเร็วๆนี้เนี่ย
มีไหมในใจ
บอกตรงๆไม่กลัวใครเลยค่ะ
อ๋อ
อะไรทำให้เราไม่กลัวอะไรเลย
อยากจับมือกับใคร
มันได้แม่
อ้าวอุ๊ยตายแล้ว
เออ
มันได้แม่
เออ
อยากจับมือกับใครคะ
กับใครก็ได้ไม่ติดเลยค่ะ
แต่ว่า
แต่ขอให้ได้จับมือใช่ไหม
จับมือ
จับมือขั้นต่ำจับมือ
จับมือแล้วต้องมงเท่านั้นค่ะ มันได้แม่เม็ดเยอะได้แม่ด้วย
จับกับใครไม่รู้
ไม่ส่วนใหญ่เขายืนขวางไงเราต้อง
นกแก้วมังกร
blocking ไว้ไหมว่าต้อง
ไม่เป็นไรค่ะจะขวาหรือซ้ายฉันคุยกับเจ้าที่รู้เรื่องค่ะ ฉันพูดเลย
ป๊อปปี้กลัวไหมไอ้พวกแบบว่าบางทีมันมีเสียงลือเสียงแล้วอ้าวว่าเอ้ยตำนานนางลูกตำนาน
ค่ะ อ่
เออ
นางงามหลัง
า
ดัง
รูป
เวที
ปากดัง
นาง
อย่างเงี้ย
แตะดังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าอย่างเราเป็นคริสเตียนนะคะเรามีพระเจ้าคุ้มครองอยู่แล้ว
เออ
คนละศาสตร์กัน
ใครรูปใครแตะเดี๋ยวฉันเอาไปเลยเคยเห็นไหมที่เขาเลียหน้าเลียตาน่ะหนูผีกะอ่ะดิวผีกะไว้แล้วดิวผีกะเอาไว้แล้วผ่านตมแน่นอน
ปีนี้ปอปาจะลบตำนานออ่างหรือว่าไงคะ
เออ
อยู่แล้วค่ะ
อ่า
ปอที่สาม
อ๋อ
ปุ๋ย
แล้วก็ปุ๊ก
พี่ปุ๊กปุ๋ยป๊อปเป้
ปุ๋ย
แม่ปุ้ย
เดี๋ยวแม่ปุ้ยก็ส่งข้อความมาเม็ดส่งไปโอสักทีเม็ดเม็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะ
แสดงว่าปีนี้ออ่างหลบไปแน่เลย
หลบค่ะ
โอ้
ออกมาแล้ว
ปิดตำนาน3ปอค่ะ ปอที่3มงแน่นอนค่ะ
ตรงป๊อปปี้
ปิดตรงป๊อปปี้ ใช่
เลิศ
สำหรับบุโกะค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดกับป๊อปปี้เนาะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนบทว่าไบโพล่าไบโพล่า เมื่อกี้ยังวิด
พี่เริ่มงงแล้ว
นี่เห็นไหม I ไม่เข้าพี่บอกไงป่ะ I ไม่เข้าใจ you เลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้พูดเลยค่ะปล่อยให้น้องปุ๊กพูด
พี่เริ่มงงแล้ว
นี่มันข้าพเจ้าใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ
อ่า
ระดับส่งไปจักรวาลมาแล้วระดับส่งไปจักรวาลได้รางวัลมาแล้ว
ได้ข่าวว่า
แน่นอนก็เห็น
แน่นอน
ขอโทษนะคะคุยกันทั้งห้องเขาเหรอห้องเสื้อเหรอคะหรือยังไงทำเต็มที่ทุกอย่าง
คนโดนด่าเหรอ
พูดทุกทำเต็มที่ทุกอันอะไรที่ดีทำหมดค่ะก็ฝากไว้เดี๋ยวป๊อปปี้จะเข้ากองแล้ววันที่16นี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าบุโกะทำอะไรได้ไม่มากเท่ากับตัวป๊อปปี้เองแหละเพราะว่าเหมือนส่งลูกไปโรงเรียนอ่ะพี่กิฟต์
ใช่
คือเราอยู่ได้แค่ในโรงเรียนอ่ะถ้าเราไปเจ้ากี้เจ้าการไปจุนจ้านเจ้าของเรียนเขาก็เดี๋ยวเขาก็ส่งข้อความมาหนูกลับบ้านก็อย่าเม็ดค่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราก็ไปมูเอา
เราก็อยู่หลังบ้านคอย support ไปมูไว้ไหว้พระเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กิฟต์ล่ะคะ
อ่ะพี่กิฟต์อวยพรน้องค่ะ
ค่ะ ของพี่ก็อาจจะเป็นสายวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะ อาจจะช่วยตกโรงเรียนมากกว่าดูความเรียบร้อยค่ะ
ศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์
นายว่าก็ต้องเป็นแนวบุโกะอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ป๊อปปี้ค่ะ
ปีค่ะฝากแฟนๆนางงาม
ป๊อปปี้ค่ะลูก
ก็ฝากทุกๆคนเลยนะคะ กับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะ จังหวัดมหาสารคาม ป๊อปปี้บุญญิสาจันทราชัย ชื่อนี้จำไว้นะคะ จะไปคว้ามงมาให้ได้ค่ะ
อ่า
แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
อ่าเชิญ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 จึงนะลูกใจเย็นๆใจเย็นๆอืม
แล้วมึงเดินถอยทำไม
พร้อมค่ะ
เอายังคะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะลูก
ป๊อปปี้บุญญิสาจันทราชัย MUT มหาสารคาม
อ่า